ครับวันนี้ลองโชคอัพดูนะครับดู feeling เป็นไง ดู feeling เป็นไง มันจะไม่โยนนะ มันจะเนิบกว่าเดิมนะครับ นี่วิ่งทางตรงๆเรียบๆแล้วก็มีคลื่นนิดหน่อยตามสภาพถนน ครับ ถนนเมืองไทยนะประมาณนี้มันก็สะเทือนนิดหน่อย ไม่กระด้างมากครับ ตอนนี้ปรับด้านหน้าปรับไว้20แก๊ก ด้านหลังปรับไว้15แก๊ก มาดูการเก็บรอยต่อนะคอสะพานนี่รอยต่อนะ กึ๊บเนี่ย เก็บได้เนียบเลย ตรงนี้รอยต่อกึ๊บเนี่ย ยอดเลยนะ มาดูตอนขึ้นคอสะพานนะครับ ตรงนี้เลยครับชึบนี่โอเคเลยนะครับนี่ มาดูตอนลงคอสะพานนะครับ ความเร็วประมาณ100นะครับ ใกล้จะลงแล้วนะครับ ดูจะลงอีท่าไหน ชึบชึบ โอ้โหไม่มีปัญหาเลยครับนิ่มครับ มาขึ้นคอสะพานอีกรอบนึง ฮึบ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 นี่ไงโอ้นี่หนักเลยนะครับไหลตุ๊บเลยก็ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ